ตัวอย่าง
พี่อุ๊บก็มาแล้วล่ะมาตามหมายเรียก
ฮ่าวันนี้เติมน้ำดีกว่า พี่ครับพี่ครับเติมน้ำเร็วๆครับ
ไม่มีส่วน
จ้า
เรื่องที่เกิดขึ้น ล่าสุดครับท่านผู้ชมหมอปลาและพี่ฟ้านะฮะก็ไปพบกับพนักงาน
วันนี้จะทำให้สนุกเลย เติมน้ำงานเงือกมันอยู่ในน้ำมันก็ต้องอยู่ในน้ำเพราะว่ามันชอบว่ายน้ำ
ซึ่งหมอปลาบอกว่า มันก็ไม่ได้ปลา
ทำอะไรกับผมเลยหนูเนี่ย
สังคมเนี่ยทำดีก็โดน
ไม่เป็น เนี่ย
ยกย่องว่าดี
เฮ้ยปิง
ไอ้ทุกวันนี้ผมหายใจผมยังผิดเลยนะ
โอ้ยไม่มีจะบ้านอยู่เลย
ไม่มีเปลี่ยนแปลงเอาผิดพวกพระนอก
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
เพราะได้รับ
โอเคค่ะอ๋ออะไรเหรอคะ
หมอปลา
ปัดเดียวเหรออ๋อค่ะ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 
เดี๋ยวจะ
นี่ไหนนี่ไหนโอเคค่ะโอเคค่ะ
นั้นคราวนี้แหละจะจับพระวัดหนึ่งใน
มีลูก
แต่ยัง
ครับ
เปิดเผยรายละเอียดครับ
แม่มีลูกใหม่แล้วนะชื่ออะไรผมชื่อจอร์จี้
ตัวไป สองเดือนแล้ว
เออจอร์จี้เหรอครับใช่จ้า อ่ะลูกมานั่งดูทีวีกันดีกว่า อืมวันนี้กินขนมดีกว่า
ลูกหนี้มาหาแล้วก็พากันขับรถออกจากบ้านไป
เอ้ยมากินขนมสิ
ปรากฏแบบนี้ไม่รู้จะหาที่ไหนแล้วเพราะลูก
อะไรมีว่าอะไร เออ
ฆ่าตัวเองตาย
อะไร
แล้วเราจะไป
อะไร
ว่า
อะไรจอร์จี้ก็ไม่อะไร เออ ไม่มีอะไรมีอะไรเปล่า
วันนี้ค่ะครอบครัวของผู้สูญหายก็เลยไปขอความช่วยเหลือจากทนายตั้ม
อ๋อๆอ๋อ ใช้ภาษามือโอเค นี่ลูกไปทำน้องเขาทำไม อะไรผมเกลียดให้คนที่มาแย่งขโมยของอะครับ
ของผู้สูญหายก็คือนาง
แบ่งน้องบ้าง อุ้ย ไอ้ตานี่เนี่ย เฮ้ย
เดือนแล้ว ทุกวัน
เดี๋ยวผมมานะครับไปไลฟ์สดก่อนครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ครับเราอยู่กันในช่องช่อง ช่องที่มีความสุขและฮากับการท่องเที่ยวในแสนสนุกและฮาในช่อง ช่องนี้นะครับมีชื่อว่าช่อง
ทีว่าเมียเนี่ยขึ้นรถกระบะ
คุณจะรู้แล้วนะครับ วันนี้ครับเราครับจะพาทุกคนนะครับไปซื้อของที่ร้านหนึ่งครับ เดี๋ยวเรานะคะจะไปซื้อนะฮะ ในช่องเอเลี่ยนเที่ยวไทยสนซนคนยีเดี๋ยวไปซื้อเลยนะครับ
เลยอะติดต่อไม่ได้แบบเนี้ยร้อนอกร้อนใจค่ะ
อ่าซื้อของให้น้องอ่าเดี๋ยวซื้อของให้น้องห้าชิ้นนะแล้วตนเองได้หนึ่งอ่ะ
ที่พาเมียของเขาอะ
นี่นะครับ ทำไมทำหน้าดีใจเนี่ย
ความจริงอีกครั้ง
เฮ้ยเติมลมดีกว่าโว้ย
พอไปเจอตัวร้อยโทพิพัฒน์พงศ์อ้างว่า
เติมลมน้ำต้องเติมลมน้ำทำไมเติมลมน้ำน้ำมันก็จะเออ นี่
ที่ห้างจะไปขอดูวงจ ปิดนี่แหละค่ะ
โหยสวยงามมากเลยอ่ะ โอ้น้ำนี้มีผมให้เล่นไหมครับใช่จ้า
ขี่รถหนีค่ะ
เอา
แยกไปอีกทางหนึ่ง ผลปรากฏแบบนี้ไปเจอว่าเขาไปฆ่าตัวตายในรถ
โอ้นี่
ด้วยวิธีรมควันฆ่าตัวตายค่ะ เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจไปตรวจสอบภายในร้ถก็ไปเจอคราบเลือดที่เบาะหลังด้วย
เย ฮึ
ก็เลยไปเก็บหลัก
ใส่ของลงไป
เอาไปตรวจ ดี เอ็นเอ ผลปรากฏว่าไปเจอเจอว่าตรงกับลูกสาวของนางนิดผู้สูญหาย
งาเงือกมันต้องอยู่ในน้ำปิ้ว
ก็เลยเชื่อว่าเป็นเลือดของนางนิด
ครับ
และตอนนี้เป็นตายร้ายดีอย่างไรก็ไม่ทราบ เพราะร้อยโทพิพัฒน์พงศ์คนนี้
งาน้ำมันของของผม
ฆ่าตัวตายไปแล้ว
ของเล่นผมเนี่ยของเล่นผมพังหมด
ทำให้ครอบครัวไม่มีเบาะแสเลย ว่านางนิดหายตัวไปอยู่ที่ไหน จะเป็นหรือจะตาย
อ่ะทำไมทำแบบนี้อ่ะ
ตอนนี้ทุกคนทุกข์ใจเหลือเกิน ฟังหน่อยค่ะ
ไปนะจะไปไหนก็ไปเลยไปเงอ
ออกตามหาทุกวันทุกเส้นทางที่รถของที่ผู้ต้องสงสัยผ่าน
อ่ะลูกเดี๋ยวเล่นสนามเด็กเล่นนี้นะครับ
พยายามตามทุกวันไม่เคยหยุด จนสุดท้ายมันเห็น
เอ๋จะเล่นอะไรกันดีเนี่ยอะเล่นวิ่งไล่แปะไม่เอาอ่ะเออเดี๋ยวเหนื่อยเป็นโรค
เงียบๆไปก็เลยไปร้องทนายตั้ม
ที่ครอบครัวต้องมาร้องกับทนายตั้มเพราะสามีเองคนในครอบครัวของนางนิดเองก็ไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะให้ช่วยกันตามหาตัวหามาเกือบสองเดือนไม่เจอสักที
หายใจตัววายแล้วก็จะตายโอ้ ย หุยเล่นอะไรกันดีอะ ว้าวใครเนี่ย เฮ้ยเองวันนี้มาเล่นเกาะไซไหมเออข้าอยากเล่นอะ
ครอบครัวของนางนิดว่ายังไง
อ
ไปพึ่งพาไสยศาสตร์นะ
ื มคาปันได้สวยแล้วนะ
ไปหาหมอดูนะ บอกแบบนี้
โอ้ ย
ตำรวจหาไม่เจอ ให้ญาติของผู้สูญหายไปหาหมอดู
ปัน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 
ญาติก็ไปอะค่ะคุณผู้ชม เพราะมันเป็นความหวังสุดท้ายแล้วอะ
อ่าผมขอเล่นด้วยนะครับนี่
ว่าอยากจะรู้ว่านางนิดอยู่ที่ไหน ปรากฏว่ายิ่งไปอะมันยิ่งเสียความรู้สึกอะ
ไอ้ ทำไมทำแบบนี้หนู
คือบางคนก็ทักว่านางนิดเสียชีวิตไปแล้ว
ฮะ ทำลายประสาทพี่ทำไม
บางคนก็บอกว่าศพอยู่ที่ป่าบ้าง เขาก็บุกไปที่ป่าไปหานะคะ
ฮะพี่กำลังก่อสร้างอยู่
บางคนบอกว่าอยู่ที่บ้านร้างเขาก็ไป
หนูจะไปเล่นนี้ไหนก็ไปเลยไป
บางคนบอกว่าศพถูกฝังอยู่ที่ดิน
เออ
เขาก็ไปหา
อืม
คือพูดกันไปต่างๆนานาคนตามหาก็ทุกข์ใจอะค่ะแต่ณตอนนี้ยังไม่เจอค่ะนางนิดสังวร
ลูกแม่มารับแล้วเอ้า ทำไมลูกไม่เล่นนะครับมูแต่ ยืนร้องไห้ทำไมล่ะ
สูญหายหายตัวไปตั้งแต่วันที่
พวกพี่ไม่ให้ผมเล่นนะครับนี่
สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ทำไมไม่ให้น้องเล่นอืมเป็นเด็กเป็นเล็กต้องให้น้องเล่นสิจะมาห่วงทำไมเนี่ย
ถ้ายังมีชีวิตอยู่ติดต่อกลับมาที่ครอบครัวหรือใครจะเจอก็สามารถที่จะติดต่อได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ให้ตามหน้าจอหรือจะติดต่อผ่านทาง
ยิ่งแต่เว้นไอ้กำนี่เป็นเด็กที่ดื้อนะ ยังจะไปเกเรใส่น้องอีกเออ
ค่ะ เราพร้อมเป็นสื่อกลางแต่ว่าณตอนนี้
น้องเขาตัวเล็กเออแล้วถ้าหากไปทำน้องแรงรุนแรงเนี่ยจะทำอะไรฮะ
ทางด้านของทีมทนายตั้มเอง ลุยแล้วนะคะลงมือแล้วค่ะที่จะช่วยเหลือครอบครัวนี้แล้วก็จะประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ไปเลยค่ะค่ะ
ถามหน่อย ขอโทษครับอืมคราวหน้าอย่าให้เห็นอีกนะ
อีกเรื่องนึงค่ะ
เออเป็นเด็กอะไรเนี่ยเออพ่อแม่ไม่สั่งสอนเออ
ที่โรงพยาบาลอันนี้ต้องระวังมิจฉาชีพหน่อยนะช่วงนี้นี่อาละวาดหนักเลยเหมือนกัน
ติดตามรับชมคุณแม่ลำเอียงอีพีต่อไปด้วยนะคะ
มีผู้หญิงคนหนึ่งแสบจริงๆ คือสวม